5 คนบันเทิงที่ขึ้นแท่นมีบทบาทเป็น CEO แถมทั้งเก่งและขยัน จะมีใครบ้างไปดูกันเลย 1. กระแตอาร์สยาม นักร้องสาวชื่อดังของไทยที่ลายเต้นลายร้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆ แถมเธอยังเป็น CEO แบรนด์เครื่องสำอาง KT Cosmetic โดยกระแตเคยได้เปิดเผยว่าแบรนด์ของเธอนั้นมียอดขายทะลุ 1,000 ล้านบาทแล้ว ซึ่งมาจากหยาดเหงื่อและน้ำพักน้ำแรงของตัวเองล้วนๆ และคำว่าบอสนั้นมันยากกว่าที่คิดมากๆ แต่ด้วยความรักความตั้งใจและความจริงใจต่อลูกค้า รวมถึงความพยายามมันทำให้เราสู้และไม่เคยถอยเลย และไม่ใช่เพียงแค่งานธุรกิจเท่านั้น แต่เธอยังต้องทำหน้าที่นักร้อง นั่นก็คือการไปคอนเสิร์ต ซ้อมเต้น บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่พยายามทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการดูแลแบรนด์ รวมไปถึงการเป็นนักร้อง จนทำให้แฟนๆแห่ยกให้เธอเป็นไอดอลในเรื่องของความเก่งและความขยันเลยก็ว่าได้ 2. ขวัญอุษามณี ดาราสาวพราวเสน่ห์ที่มากความสามารถสุดๆ ซึ่งเธอนั้นได้เปิดแบรนด์เครื่องสำอางเป็นของตัวเอง โดยใช้ชื่อว่า UC Cosmetic ซึ่งมียอดขายถึงหลักล้านเลยก็ว่าได้ อีกทั้งขวัญยังได้เผยเอาไว้ว่าเรามีความพยายามมุ่งมั่นและตั้งใจ ประกอบกับความอยากที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองให้ได้ เพราะโดยส่วนตัวค่อนข้างที่จะชอบเรื่องความสวยความงามเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แถมยังให้ความสำคัญในทุกขั้นตอนอีกด้วย เพราะเชื่อว่าในเมื่อตัวเราเองยังอยากได้สิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นลูกค้าก็ต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดจากเราไปเช่นกัน 3. อินสาริน นักแสดงหนุ่มหน้าหวานที่หันไปทำธุรกิจของตัวเอง ซึ่งเจ้าตัวร่วมกับไทยวสุวัฒน์ได้เปิดร้านอาหารและคาเฟ่สไตล์ All Day Dining อย่าง Holiday Prestige ย่านเจริญนคร แถมยังได้รับการตอบรับอย่างดีตั้งแต่เปิดตัว ซึ่งรายได้นั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดดปีละ 100% เลยทีเดียว อีกทั้งยังได้เผยว่าตั้งเป้าว่าธุรกิจจะเติบโตได้สูงขึ้นเรื่อยๆ และอนาคตสามารถเป็นเบอร์หนึ่งในธุรกิจอาหารและขนมอีกด้วย ซึ่งด้านอินสารินได้เผยไว้อีกว่า และ passion ของเราอยากทุ่มเทให้กับแบรนด์ เราอยากเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ทำให้ทุกคนเห็นว่า แม้แต่คนตัวเล็กๆ หรือผู้ประกอบการมือใหม่ ก็สามารถลงแข่งบนสนามเดียวกับนักธุรกิจเจ้าใหญ่ๆได้เหมือนกัน ถือว่ามันก็คงเป็นความน่าภูมิใจอย่างหนึ่งเลย 4. อาร์ตพศุตม์นักแสดงหนุ่มหล่อที่แฟนๆต่างกรี๊ดกราดหนักมาก ซึ่งเจ้าตัวนั้นหันมาทำธุรกิจส่วนตัวขายหมูกรอบ ในชื่อแบรนด์ว่าคุณชายหมูกรอบ แต่จะบอกว่าหมูกรอบของอาร์ตนั้นขายดิบขายดีและลูกค้ามากมายเลยทีเดียว โดยเจ้าตัวเลือกวัตถุดิบและคอยดูแลวิธีการทำอย่างดี อีกทั้งยังเผยว่าสำหรับหมูกรอบที่นี่พิถีพิถันตั้งแต่การเลือกหมู3ชั้น เปลี่ยนน้ำมันใหม่ทุกวันไม่มีซ้ำน้ำมันไม่ดำ หลักๆตอนนี้เราขายแบบออกบูธคิวเดือนหนึ่งอย่างน้อย 15 วัน แถมยังบอกต่อว่าขายหมูกรอบรวยมากกว่าตอนเป็นดาราอีก จนมีเงินเก็บ 20 ล้านบาทเลยก็ว่าได้ 5. วินเมธวิน ดาราหนุ่มที่ดังทั้งในไทยและต่างประเทศ ที่นอกจากการเป็นนักแสดงแล้วยังลุยธุรกิจร้านขนมมาการองซูรี ที่ได้ร่วมกันกับพี่สาว ซึ่งทางแฟนๆ รวมไปถึงหลายๆ คนที่ได้ซื้อไปลิ้มลอง ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยจริงๆ อีกทั้งวินก็ยังเคยได้เผยเอาไว้ว่า เราอยากให้ลูกค้าทุกคนมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทานขนมของทางร้านเรา ภายใต้สโลแกนของทางร้านที่ว่า Your smile is our favorite ไม่เท่านั้นร้านซูรียังมีสาขามากกว่า 10 สาขาแล้ว เรียกได้ว่าเติบโตอย่างรวดเร็วและก้าวกระโดดแบบสุดๆเลยทีเดียว